ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาเจอช่วงเสียเงินเสียตังค์กันอีกแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะกำลังจะมาแพ็คของนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะไป อันนี้ไป ออสเตรเลียนะคะ สามใบนี้ไปสวีเดนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่าฮะถ้าผิดก็โทษด้วยนะคะ แล้วก็1 2 3 4แล้วก็5สีแดงเนี่ยค่ะ4 5อย่างนี้ไปออสเตรเลียซิดนีย์ค่ะสองใบนี้ให้ทายค่ะไปที่ไหนคะสีแซบอย่างเงี้ยค่ะ สีแซบอย่างนี้ไปที่ไหนคะ ต้องญี่ปุ่นสิคะโอเคนะคะ แล้วก็สองใบนี้นะคะ ไปอังกฤษนะคะ โอ้โห เดินทางกันทั่วโลกเลย วันนี้ที่จะมานั่งแพ็คแล้วก็มีเรื่องจะมานั่งเมาส์มอยกันนิดนึงก็คือว่า เนี่ยค่ะ หลายคนชอบมากใช่ไหมคะ รุ่นหมอนรุ่นมินิโดมรุ่นเก่าใช่ไหมคะ อันนี้คือรุ่นเก่านะคะเขา discontinue ไปแล้วนะคะ ก็คือรุ่นเดียวกับตัวใบนี้นะคะ กับคืออันนี้คือ Mini Bennett นะคะ หรือพี่พิมพ์เรียกว่า Mini Speedy นั่นเองนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ นี่เป็นรุ่นเก่านะคะเขา discontinue ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ใครตามหา นี่คือเป็นลูกหลงจริง ๆ ค่ะที่ได้มานะคะ โอเค เราจะมาพูดถึงเรื่องของมินิโดมนะคะ อันนี้คือรุ่นเก่า อันนี้คือรุ่นใหม่ที่เขาทำออกมา รุ่นเก่านะคะ ก็คือสายก็จะเป็นอย่างนี้ จะคล้ายๆหลุยส์วิตตองเห็นไหมเป็นสี แต่สายลายใหม่นี้ก็คือว่าจะเป็นสายแบบสีดำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ความ หูมันก็จะต่างกันเห็นไหมคะ ไซส์อาจจะไซส์ใหม่รุ่นใหม่อาจจะเล็กกว่านิดนึงนะคะ อันนี้อาจจะดูใหญ่กว่า หลายๆคนก็คงชอบแบบเก่ากันนะคะ แต่พี่พิมพ์ก็แบบใหม่ก็แข็งแรงนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ ก็ รุ่นนี้ทุกคนบอกว่าอยากให้รีวิวนะคะ นี่เป็น รุ่นใหม่นะคะ ขนาดเท่าหลุย 30 นิ้วนะคะ ก็คือว่านี่ค่ะ Speedy นั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็น ลายสีแถบตรงนี้แล้วก็เป็นโลโก้ของโค้ชเขานะคะ ตรงนี้ทุกคนถามว่ามีอะไรนะ ที่ห้อย e สายข้างๆไหมไม่นะคะ เราจะต้องเกี่ยวตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็พายข้างๆนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ เห็นไหมนี่ก็เป็นใบใหญ่ ถ้าสังเกตจากรุ่นเล็กทั่วไปนะคะ นี่ก็คือเป็น Mini Bennett ที่พี่ปีมีนะคะ นี่คือเป็นมินินะคะ เห็นไหมความแตกต่างเห็นไหมเห็นไหม นี่ประมาณ 25 นิ้วของหลุยเขาใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นไซส์ 30 เห็นไหมนี่คือความแตกต่างนะคะ เห็นไหมนี่ค่ะรีวิวก็ให้เห็นชัดๆ นี่ก็เป็นรุ่นใหม่เหมือนกันนะคะ รุ่นเก่าก็จะเป็นแบบ รุ่นเก่าก็คือแบบนี้นั่นเองนะคะ เขาไม่ทำแล้วนะคะ หูอ่อนอย่างนี้ค่ะเขาทำแบบหูแข็งนะคะ เพราะหูแข็งตรงนี้เป็นวัสดุของ cross grain นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าไม่ลอกไม่เปื้อนนะคะ แล้วก็ไม่ถลอกและสีไม่ซีดจางนะคะ นี่คือข้อดีของแบบใหม่นะคะ ที่เขาทำราคาก็อาจจะแพงขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วมีอะไรอีกที่เราจะคุยกัน เดี๋ยวมา ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะนี่ค่ะ สีที่เขาทำออกมาเป็นแบบ limited นะคะ พูดง่ายๆ limited เพราะเดี๋ยวช่วง Spring Break ก็คงหมดไปแล้วนะคะทำมาพร้อมกับใบนี้ค่ะ นี่เห็นไหม ก็มีทั้งหมดลูกค้าสั่งทั้งหมด1 2 1 2แล้วก็ข้างบนนี่อีกใบเป็น3นะคะ นี่ก็จะเป็นหนัง cross grain เช่นกันนะคะสีแสบตามากค่ะฉันดำไปเลยดูสิเอานางลงไปฉันก็จะสว่างเอานางขึ้นมาฉันก็จะดำ <laughs> ค่ะก็จะนี่ค่ะเป็นสีมีสีส้มส้มจี๊ดส้มแจ๊ดกว่าที่พิมพ์เคยมีนะคะแล้วก็สีชมพูชมพูช็อกโกพิงชมพูนี้เลยค่ะ ไม่เห็นค่ะมันมองไม่เห็น ก็ประมาณแถบตรงนี้ค่ะแสบตาอย่างนี้แหละค่ะโอเคนะคะขอตัวไปแพ็คของก่อนนะคะนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ออกไปทางเมืองไทยนะคะ วิตามินโน่นนี่นั่น โอเคค่ะเดี๋ยวฉันจะมั่วของนะคะเอาของเก็บก่อนค่ะบ๊ายบาย love you guys ไม่ต้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูตอนแพ็คเมาส์มอยกันไป นี่ค่ะบินไปต่างประเทศนะคะ สวยมากเลยค่ะเป็น cross grain leather นะคะ นี่ไปไทยค่ะ ต่อไปนะคะจะมีการแพ็คนาฬิกาของพี่พิมพ์นะพี่พิมพ์ใส่ bubble wrap อย่างนี้นะคะแล้วก็นาฬิกาอยู่นี้ พี่พิมพ์ก็ใส่ลงไปอัดตรงนี้เลยนะคะเพื่อให้ไม่ให้เกิดการกระทบกระเทือนนะคะแล้วก็ฝาปิดค่ะ แล้วก็ดึง bubble wrap ออกมาความยาวสัก นี่ค่ะ เราก็วาง bubble wrap นะคะแล้วก็ห่อนาฬิกานะคะ นี่ค่ะใส่อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จ ค่ะแล้วก็ดูว่าไหนก้นอันไหนเป็นหัวนะคะแล้วก็พับ ดึงอันนี้ออกมาก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะเราจะไม่ให้แบบว่าบอบบางเลยนะคะเขียนชื่อเหมือนเดิม ทำอะไรอยู่คะนอนกันหรือยัง นี่ค่ะ แค่นี้จ้าเดี๋ยวเจอกันจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็มาดูของที่มันเหลือว่ามีอะไรบ้างนะคะตอนนี้ก็มีใบนี้ค่ะของ Kate Spade นะคะมีสายนะคะเป็นสี minty นะคะ นี่ค่ะข้างในก็จะบุผ้าเป็นตัวหนังสืออย่างนี้นะคะแล้วก็ใบนี้ก็จะมีสายนะคะ แล้วก็มีถุงผ้าให้นะของ Kate Spade นะคะเป็นสี minty นะคะสวยไหมสวยนะคะใครชอบสไตล์หวานๆนะคะต่อไปของ Coach นะคะอันนี้ทุกทีจะเป็นสีดำใช่ไหมนี่ก็จะเป็นสีเทาแบบเผือกๆนะคะไม่ใช่เสือกค่ะเผือกๆข้างในก็เหมือนเดิมค่ะนี่ ช่องใส่โทรศัพท์ซิปอีกช่องนึงนะคะมีสายนะคะ นี่เห็นไหมมีสายนะคะก็ถือใบเล็กๆมินิอย่างนี้นะคะสีสวยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นเพิ่งได้มาเมื่อวานนะคะแบบใหม่เลยค่ะเป็น cross body นะคะน้องหลายคนถามว่าช่วยสะพายให้ดูหน่อยได้ไหมนี่เห็นไหมจะประมาณนี้นะคะเป็นหนังนะคะนี่ค่ะลายสีนะคะเห็นไหมสีชมพูอ่อนได้มา2ใบนะคะแล้วก็สีขาวนะคะเหมือนกันค่ะ3ใบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาถึงใบนี้ก็ยังเหลืออยู่นะคะ สีชมพูเป็นหนัง cross grain นะคะ ไม่ถลอกไม่ลอกแล้วก็ไม่ซีดจางนะคะ เป็นแบบ2ซิปนะคะลดเฉพาะสีนี้นะคะ สีดำสีแดง สีเทาแล้วก็สีน้ำเงินไม่ลดนะคะ มี2ซิปนะคะลดเฉพาะสีชมพูนะคะ ก็คือทรงประมาณเดียวกับเขาเรียกว่าอะไรนะพราด้าเลยนะคะ เป๊ะเดะเลยค่ะ แต่เราไม่ต้องไปใช้ถึงขั้นพราด้าเราถือโค้ชเราก็ถือได้เห็นไหมคะน่ารักรักสีชมพูนะคะหวานแหววมาก ต่อไปกระเป๋าผู้ชายนะคะ ได้มาเมื่อวานอีกนะคะ ได้ใบนี้มาอีก2ได้มานี้3สิคะ พี่นั้นเอาไปออสเตรเลีย1นี้ได้มา2เพื่อนเอาไปที่ออสเตรเลียอีก1นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ตอนนี้นาฬิกาก็ ของผู้ชายนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรือนนี้นะคะ สวยค่ะ มี2เรือนนะคะ เป็นสายหนังนะคะสำหรับผู้ชาย ให้ดูหน้าปัดค่ะ นี่ อีกหน่อยสมมติถ้าเราไม่อยากใช้สายนี้เราก็ไปหาสายเหล็กเปลี่ยนก็ได้นะคะ เป็น option อีก option หนึ่งนะคะ ค่ะ ต่อไปก็ อันนี้ก็จะเป็นยูนิเซ็กเหมือนเดิมนะคะสองเพศสองภาพนะคะ หน้าปัดสีน้ำเงินใครชอบแบบ sport look เท่ๆนะคะ ตัวหนังสือรุ่นนี้เป็นยอดนิยมนะคะของ Marc ไม่ใช่ Marc Jacob ของ Michael Kors นะคะ สวยค่ะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็นของ Marc Jacob นะคะเพิ่งได้มานะคะ ก็ อีกเรือนนึงไปละเรือนนี้ก็จะเป็นหน้าปัดมันก็จะเป็นกระจกเห็นไหมคะเป็นเงาๆตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆคริสตัลรอบเลยเห็นไหมตรงนี้เป็นสี rose gold แล้วก็พรุ่งนี้มาถึงอีกสีนึงก็จะเป็นสีทองนะคะ นี่เป็นสี rose gold นะคะ สวยมากเลยค่ะดูใกล้ๆทุกคนถามว่าเราจะดูเวลายังไงล่ะคะนี่ค่ะ Marc by Marc เนี่ยค่ะ Marc by Marc Jacob ตรงเนี้ยค่ะ ใช่ไหมMarc Jacob อะไรตรงเนี้ยค่ะ มันก็เป็นตัวหนังสือดูเวลาได้นะคะ สวยค่ะตัวนี้ค่ะ สวยการันตีและสีทองสวยมากเลยค่ะ ไม่เหลืออะไรอ้อเหลือนี่อีกค่ะสองเรือนนี้อยู่นานเรือนที่อยู่นานที่สุดคือเรือนสีน้ำเงินนะคะ เรือนนี้นะคะ ของ Michael Kors ค่ะ เห็นไหมนี่ก็สวยนะคะ ยังไม่เจอคนใช้ค่ะ ถ้าเจอคนใช้เขาก็จะแป๊บเดียว นี่เป็นสีดำ rose gold นะคะ สวยมากเลยค่ะ อือฮึเป็นตัวหนังสือแบบโรมันนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวจะเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงเยอะแยะนะคะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ค่ะนี่ก็ที่แพ็คเสร็จนะคะสองอันนี้ไปเมืองไทย อันนี้ก็จะไปญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะไปอังกฤษ อันนี้ก็จะไปเมลเบิร์นออสเตรเลีย อันนี้ก็จะไปสวีเดนนะคะของคุณบูนะคะ น่าจะใช่สวีเดนนะคะ ชอบจำผิด อันนี้ไปซิดนีย์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะทุกๆคนก็ขอบคุณจากใจนะคะ สนใจก็ IG นะคะ Karen under IG นะคะ Karen Kloset นะคะ KARENKLOSET ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายแล้วพี่กัน